สวัสดีค่ะ Twinflame Thailand 369 นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า Twinflame ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Twinflame ของคุณเป็นเพศใด สลับพลังงานและเพศกันเลยนะคะ เราจะเล่าเป็น สถานการณ์หรือว่าความรู้สึกพลังงาน Twinflame ของคุณ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดและรู้สึกอย่างไร Twinflame ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดและรู้สึกอย่างไร นึกถึงพลังงาน Twinflame ของคุณนะคะ คุณต้องเป็น Twinflame และ เชื่อมต่อกับ Twinflame ข้างบน รวมไปถึงคุณมี Twinflame Twinflame เป็นชื่อของพลังงานผู้มาทำภารกิจความรักความสัมพันธ์รักไร้เงื่อนไข การปลดล็อกแก้ไขตัวเองนะคะ เป็นภารกิจ ของตัวเองที่มีคนมาปลุกมาสะท้อนเรานะคะ ส่วนจะเป็นภารกิจคู่รักไหม ต้องเช็คที่ soul plan ของคุณ เรามาดูกันว่า twinflame ของคุณที่มีมาเกิดร่วมกันเนี่ยนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คิดและรู้สึกอย่างไร สำหรับใครที่มี twinflame มาเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกันในชาติภพนี้นะคะ จากคำถามที่บอกว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดและรู้สึกอย่างไร ตอนนี้ twinflame ของคุณ อยู่ในสภาวะและเหตุการณ์ที่ มีความสุข จิตใจจิตวิญญาณของเขาเบิกบานขึ้น เขามีเป้าหมายของชีวิตของเขาแล้ว จากที่เคยมืดมิด จากที่เคยมืดบอด เขาทำภารกิจของเขาหรือเธอมา ทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อาจจะมีภาวะความสัมพันธ์กรรมเก่าๆมามากมายเหลือเกินสะสมประสบการณ์มามากพอแล้ว เขาไม่ต้องการความรักความสัมพันธ์แบบโลกโลกแล้ว ความรู้สึกนึกคิดของเขาตอนนี้รู้สึกว่าต้องการมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเท่านั้น เจอคนรักที่ใช่เท่านั้น ใช่คือไม่ใช่สวยหล่อแต่ใช่ในด้านจิตวิญญาณ คนรักที่เคียงบ่าเคียงไหลกัน มีครอบครัวด้วยกัน ตกลงปลงใจกันคิดในแนวทางเดียวกันรู้สึกในศีลและธรรมเดียวกัน ความรู้สึกหรือศีลและธรรมเดียวกัน อยากมีลูกก็ต้องอยากมีลูกด้วยกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างอยากและไม่อยาก คนหนึ่งอยากไม่อยาก เพราะ twinflame เป็นอะไรที่เป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันแยกเป็นสอง ความรู้สึกนึกคิดปมปัญหาชีวิตหรือสิ่งที่เป็นอยู่จะค่อนข้างเหมือนกัน นะคะ เหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าใครเจอ twinflame แท้ๆแล้วยังแยกจากกันอยู่หรืออย่างไรก็ตามใช้ชีวิตเดี่ยวของคุณให้ดีงามสวยงามที่สุด เพราะชีวิตเดี่ยวของแต่ละคนที่แยกจากกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญและมีคุณค่ามีความหมายเสมอ ดังนั้นสร้างสรรค์และเนรมิตชีวิตเดี่ยวของคุณให้สวยงามมีความสุขถูกทาง พลังงานของแต่ละคนที่แยกกันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล เพราะถ้าเป็น twinflame จิตวิญญาณ แฝด ที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อน ยังไงก็ไปทิศทางเดียวกันค่ะยังไงก็ไปเส้นทางเดียวกันค่ะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเจอ twinflame แล้วเขาไม่ดีไม่ใช่แสดงว่าเราเป็นแบบนั้นเพราะ twinflame คือแฝดคือเงาสะท้อนคือเงามืดในตัวเราคือกระจกสะท้อนเรา ตราบใดที่เรายังตัดสินคู่ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่ากับยังไม่ใช่ twinflame เท่ากับเรายังไม่เจอเส้นทาง twinflame ที่แท้จริง เพราะเส้นทาง twinflame ที่แท้จริงจะทุกข์ยากลำบากแค่ไหนแต่เราจะมีความสุขทางจิตใจจิตวิญญาณและตื่นรู้ขึ้น จิตใจและจิตวิญญาณจะเข้าเส้นทางโดยอัตโนมัติค่ะ เรามีหน้าที่แค่ใช้กายภาพเราใช้อีโก้อัตตาของเราไปในทางที่ถูกเช่นเดียวกันกับเส้นทางของจิตวิญญาณที่ทำแผนมาแล้ว ก่อนมาเกิดด้วยซ้ำ สำหรับใครที่เข้าเส้นทางแล้วรู้สิ่งที่ผู้อ่านพูดไปทั้งหมดแล้วนะคะก็ยินดีด้วย คุณจะได้เข้าเส้นทางไปเรื่อยๆกับคู่ของคุณกับภารกิจจิตวิญญาณของคุณขันแต่ละใบถ้วยแต่ละใบเปรียบเสมือนจิตวิญญาณค่ะ สะสมจิตใจจิตวิญญาณภารกิจไปทีละใบทีละถ้วย จนถึงเป้าหมาย เป้าหมายไม่ใช่อนาคตเป้าหมายคือปัจจุบันที่สร้างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต่อเนื่องหมุนเวียนไปตามกงล้อไปยังข้างหน้าตลอดต่อเนื่อง นั่นเขาเรียกว่าตลอดไปตลอดทางที่ไป ตลอดไปหลายคนไปเข้าใจว่ามันคืออนาคตยาวนานแก่เฒ่าตายจากกัน อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอยู่ที่ปัจจุบันคุณสร้างอะไรเอาไว้อย่างไรดังนั้นความรู้สึกนึกคิดหรือสิ่งที่ twinflame ของคุณกำลังเผชิญอยู่เป็นความรู้สึกที่เขามีเป้าหมายแล้วเขากำลังดำเนินเส้นทางของเขาแล้ว ถ้าเราเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำภารกิจไปในทางเดียวกันแต่เรา ทุกข์หรือสุขอยู่ตอนนี้ให้เรามองชีวิตการพบเจอการรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรให้สะท้อนตัวเราเข้าไว้นะคะ โอ้ยยาวเลยนะคะสารลงมายาวๆสำหรับไพ่ใบแรก Twin Flame ของคุณเป็นอย่างไรคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ ตอนนี้เขามีเป้าหมายชีวิตที่สวยงามวาดภาพวาดฝันเอาไว้ในทิศทางที่ดีด้วยในทิศทางที่เขาทำได้ด้วยนะคะเข้าเส้นทางอยู่แล้วเข้าเส้นทางจิตใจจิตวิญญาณของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ Twin Flame ของคุณ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในบ้านอยู่ในสถานที่ใด ถูกกักเก็บถูกกักตัว หรืออาจจะมีอิสระในการใช้ชีวิตมนุษย์นี่แหละแต่จิตวิญญาณจิตใจของเขา อยู่ในพื้นที่บางที่ที่เขาจะต้องคิด ตระหนักรู้ วางแผนชีวิตออกแบบชีวิตค่ะ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ action อะไรมาก อาจจะถูกจัดสรรจัดการให้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มากพอที่จะตาสว่างตื่นรู้ เห็นชีวิตตัวเองที่หลับไหลผ่านไปจบไป มากพอที่เขาจะได้หยิบองค์ความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง มาจัดสรร วาดแผน วาดฝัน วางแผนการใช้ชีวิตของเขาหรือเธอนะคะ อยู่ในจุดที่ มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง กับการที่ยังไม่ต้องคิดว่าจะมีใครหรือไม่ กับการที่อยากจะพัฒนาตัวเอง จากจุดเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เขาอยู่ในช่วงของการถูกปลุกให้ตื่นทางด้านจิตวิญญาณนั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ถ้าเขาถูกปลุกเราก็รีบเช็คตัวเองว่าเราตื่นจริงๆ หรือเราตื่นแบบอัตตาตัวตน ตื่นแบบมิติที่4 หรือเราตื่นแบบมิติที่5 เรามี twinflame แบบถูกหลอก หรือเรามี twinflame จริงๆนะคะ ได้เวลาฟังเรื่องของเขาหรือเธอ แล้วกลับมาเช็คตัวเอง มาวางแผนชีวิตตัวเอง มาเข้าเส้นทางของตัวเองนะคะ twinflame ของคุณเขาเป็นอย่างไรบ้าง คิดและรู้สึกอย่างไร twinflame ของคุณ The Devil ปีศาจร้ายด้านมืดในตัว ตอนนี้เขาได้ตระหนักรู้บางสิ่งบางอย่างที่เคยชักใยเขา ที่เคยชักนำสมองเขา ที่เคยทำให้เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวขาดสติ เป็นหุ่นเชิด ปวดหัว เครียด วิตกกังวล ตอนนี้เขาพร้อมที่จะปลดปล่อยด้านมืดของตัวเอง เขาพร้อมที่จะสลัดปัดเป่าตัวตนเก่าของเขา เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา ดังนั้นเราเมตตา เรา support เขา เราสนับสนุนเขาเถอะ เราให้ความรักเขาเถอะ เราไร้เงื่อนไขกับเขาเถอะ นะคะเพราะเขาพร้อมที่จะ เป็นคนใหม่แล้วจริงๆนะคะ แม้ว่าแต่ก่อนก็อาจจะมีอีโก้อัตตา มีปีศาจ มีด้านมืดในของตัวเอง ซึ่งเช่นเดียวกัน ถ้าเขาเป็น twinflame ของเรา เรามีเหมือนเขาเลย นะคะ เดี๋ยวเขาขยาย Devil หน่อยว่ากำลังจะพูดถึงอะไร ในการขจัดปัดเป่าสิ่งที่มันชักใยชักนำ หรือเราเป็นหุ่นเชิดให้กับ Matrix มานานนะคะ เขาต้องการจะหลุดจากบ่วงวงโคจร Devil นี้ ขอขยาย Devil นี้นึกถึงเขาหรือเธอไว้นะคะ ดูสิชัดเจนมาก เขาต้องการจะสลัดปัดเป่าสิ่งที่ชักใยเขาไว้ Matrix โฮโลแกรม กรอบความคิดเก่าๆ สิ่งที่มันผูกสมองเขาไว้ ให้เขาขาดการยั้งคิด ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว หรือว่าติดอยู่ในกิเลสตัณหา และขยาย Devil เนี่ยด้านมืดออกมาเป็น9ดาบ เขาอดทนเป็นอย่างมาก เขากล้ำกลืนเป็นอย่างมากกับสถานการณ์ที่เคยเจอ ชีวิตที่เป็นไปเป็นมาเขาต้องการจะหลุดออกจากสภาวะแบบนี้ หรือแบบที่เคยเป็นมา ในวันนี้เขาเจอกับเป้าหมายใหม่ เขาเห็นทางสว่างบางอย่าง แต่เขายังไม่ได้พร้อมที่จะลงมือทำ เขาต้องเคลียร์ความคิดเก่าๆ เคลียร์กิเลสตัณหาหรือซ่อมแซมพฤติกรรมของเขา เขาอยู่ในจุดการซ่อมแซมตัวเอง ดังนั้นเมตตาส่งพลังงานให้เขาโดยการที่ตัวเองทำที่ตัวเอง เราอยากให้เขาตื่นรู้ เราจงตื่นรู้ เราต้องการให้เขาหลุดพ้นสถานการณ์ร้ายๆ อยากให้เขาละวางอีโก้อัตตา อยากให้เขาชีวิตดีขึ้น เรากลับมาละวางอีโก้อัตตา เรากลับมาทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ยังไงสายใยผูกกันแบบ twinflame มันจะเชื่อมโยงกันผ่านการแก้ไขตนเอง เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไร แต่ฝ่ายนั้นเขาดันแก้ไขสถานการณ์อะไรของเขา เราจะรู้สึกถูกกระตุ้นไปด้วย ถูกสะท้อนให้แก้ไขตามไปด้วย เพราะฉะนั้นระมัดระวังใจ ระมัดระวังการคิดไปเอง ระมัดระวังพลังงาน toxic เชิงลบของเรารีบเคลียร์นะคะ ต่างคนต่างเคลียร์ไปเลย เดี๋ยวมันจะลิงก์กันเอง มันจะแชร์กันเอง แบ่งปันกันผ่าน Higher Self ผ่านสายใยพลังงานเอง ถ้าคุณเป็น Twin Flame จริงๆ ไม่ต้องกลัวกังวลอะไรเลยนะคะ คุณมี Higher Self ดูแล คุณมีทีม Soul Plan ของคุณ ทีม Soul Family ของคุณ คุณมีจักรวาลดูแล เพียงแค่คุณต้องเปิดช่องทาง ให้ตัวเองนะรับพลังงานจาก Higher Self และจักรวาลหรือแม่ไก่อาให้ได้ อย่ารับแต่พลังงานของผู้อื่นของ toxic ของโลกใบนี้ของ Matrix Hologram และอย่ารับพลังงานของอีโก้อัตตาความคิดของเราเอง เราอย่าถูกชักใยเหมือนที่เขาต้องการออกจากการเครียดนอนไม่หลับ ปวดหัวทุกข์ใจ อยากมีอยากได้อยากเป็นเขาอยากออกจากวงจรนี้นะคะ ยินดีกับเขาโดยการที่เราออกจากวงจรนี้ด้วย ไปทำเลยทำที่ตัวเองเลยแล้วเดี๋ยวจะแชร์พลังงานกันเอง ขอขยาย2ใบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Devil และ9ดาบ Twin Flame ของคุณ เห็นไหม เชื่อมโยงพลังงานกันและกันค่ะ เปลี่ยนตัวเอง การเปลี่ยนตัวเองของคุณจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ และมันจะล้นเป็นพลังงานที่ดี มันจะล้นออกไปยังสายใยพลังงานนะคะ กับ Twin Flame และกับผู้คนอื่นๆได้ด้วย มันเป็นการให้อย่างหนึ่งนะคะ การให้ไม่ต้องให้เงินให้ทองทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหรอก อันนั้นก็เป็นปัจจัยที่เราทำแล้วรู้สึกดี นะคะในโลก แต่ทำบุญทำทานทำกุศลจริงๆ การให้ที่จริงๆเลยคือให้ความจริงใจ ให้พลังงานความรัก ความเมตตาจริงๆ ให้แบบจริงๆไม่หวังผลตอบแทน คุณให้ไปเลย คุณจะได้รับโดยกฎชดเชย กฎธรรมชาติของ จักรวาล ดังนั้นให้ความรัก ให้การเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีแล้วเป็นแล้วนะคะ ส่วนการให้เงินให้ทองการให้ทางกายภาพอัตตาตัวตน เราให้เพราะว่าเราต้องการแบ่งปันในลำดับถัดไปไม่ผิดไม่ถูก แต่เราต้องรู้จักว่าให้ที่แท้จริงคือให้ใจ อันบริสุทธิ์ ให้ความเมตตาให้พลังงานดีๆอะค่ะ และเดี๋ยวอย่างอื่นมัน จะ เป็นขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำได้ด้วยจิตใจที่ดีความคิดที่ดีไปเองนะคะเพราะฉะนั้นการให้การเป็นที่ตัวเองมันคือการช่วยเหลืออีกฝ่ายเช่นเดียวกับฝั่งเขาเขาให้และเป็นที่ตัวเขาเป็นการช่วยเหลือกระตุ้นเราด้วยสะท้อนเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดู ต่อ Twin Flame ของคุณเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกนึกคิดอย่างไร ว้าว เขาเริ่มจะได้รับอิสระทางกายภาพจิตวิญญาณจิตใจนะคะตอนนี้เขาต้องการที่จะปลดล็อก ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการชีวิตแบบนี้แนวทางแบบนี้เราก็จงเป็นรีบเป็นการที่เรารีบเป็นในเราโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรผลลัพธ์ที่ได้คือ1เราจะเป็นแล้วเราได้ผลลัพธ์แล้วแล้วเราก็จะได้ส่งพลังงานให้เขาจากพลังงานที่เรามีแล้วเป็นแล้วแก้แล้ว ต่างคนต่างปลดล็อกจิตวิญญาณด้วยกัน twinflame มาเพื่อปลดล็อกจิตวิญญาณ บาปกรรมล้างบางกรรมกรรมเก่าๆที่ตัวเองนั่นแหละทำไว้นะคะแต่มาเพื่อสะท้อนกันมาเป็นแรงปลุกให้แก่กันและกันทำเร็วขึ้นทำได้ไวขึ้นนะทำได้เยอะขึ้นมากขึ้นเหมือนมาเป็นตัวช่วย นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบมาเจอกันรักกันชอบกันแยกกันหรือว่าจะกลับมาเป็นภารกิจครอบครัวนะคะเช็ค soul plan ตัวเองเลยนะคะคุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร จาก soul plan ของคุณจากอดีตของคุณนะคะ มาดูกันต่อว่า twinflame ของคุณเป็นอย่างไร คิดและรู้สึกอย่างไรบ้าง5ถ้วยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะคะเขากำลังเยียวยาตัวเองจัดการความรู้สึกตัวเองทบทวนความคิดของเขารักษาใจของตัวเขาเองไม่ว่าเขาจะมีปมปัญหาเก่าๆมาซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณคุณก็อย่าไปเอาปมปัญหาของเขาที่เขาเคยเล่าเคยบอกมาเป็นปัญหาของเราเราแค่รับทราบก็พอแล้วลองดูซิว่าการที่เขาเล่าถึงปัญหาของเขามันสะท้อนตัวเราหรือเปล่าเราเป็นคนแบบนั้นไหมเราคิดอย่างไรเราเป็นคนที่มีภาวะอะไรที่ต้องแก้ไขนะคะดังนั้น5ถ้วยนี้กำลังสะท้อนทั้งสองฝ่ายว่าได้เวลาที่ต้องเยียวยารักษาจิตใจจิตวิญญาณตัวเองจัดการอารมณ์ความรู้สึกของเราเองให้เติบโตขึ้นให้เปลี่ยนแปลงไปนะคะขอขยาย5ถ้วยนะคะว่าคุณจะต้องเยียวยารักษาอะไรกันขนาดนี้ เพื่อที่จะก้าวไปต่อคุณต้องเยียวยารักษาตัวเองเพื่อที่จะไม่เป็นภาระของตัวเองภาระของใครและไม่ต้องไปหวังพึ่งใครแต่เดี๋ยวเราจะดึงดูดและเราจะได้รับตามเส้นทางที่เราได้เดินไปเราจงให้มิตรภาพดีๆความคิดรอยยิ้มดีๆพลังงานดีๆเราก็จะดึงดูดเราก็จะไปต่อยังปัจจุบันของเราตามกงล้อชะตาของเราไปเรื่อยๆอัศวินถือเหรียญคือตัวตนปัจจุบันของเราแก้ไขอดีตเยียวยาสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วทุกภพทุกชาติจำได้หรือไม่ได้ถ้ารู้แล้วก็วางมันไป อดีตชาตินี้ตั้งแต่ตอนนี้ย้อนกลับไปทั้งหมด รู้แล้วก็เคลียร์ แก้ไขไม่ทำซ้ำ เพื่อที่จะ reset เป็น backpacker เหมือนนักผจญภัยคนใหม่ reset ทุกอย่างเป็นศูนย์ The Fool ปลดล็อกให้ได้แล้วเริ่มต้นวันนี้นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่ แล้วเริ่มกันใหม่ อะไรที่ผิดพลาดไปไม่ว่าจะเป็นตัวคุณกับอดีตของคุณ ตัวเขากับอดีตของเขาให้จบไป อย่าเอามาสานต่อ อย่าเอามาคิดมากงอนพ่อแง่แม่งอนกับอดีตของใคร แต่จงดูที่ปัจจุบันนี้คุณรักกันมากพอหรือยัง คุณรักตัวเองดีพอหรือยัง คุณแบ่งปันความรักให้แก่กันได้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความรักของคุณและเขาหรือเธอเนี่ย จะเติบโตขึ้น และเป็นความรักที่ใช่เหมือนอย่างที่เราตามหาหรือใฝ่ปรารถนา การที่เราบอกว่าเขาไม่ดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่เราเป็นทั้งหมด ถ้าใครยืนยันว่า จะทำภารกิจ Twin Flame คุณต้องรับเงื่อนไขที่ เป็นเงื่อนไขที่ต้องไร้เงื่อนไขอะนึกออกไหมคือเราต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ให้ได้ คือเราต้องไร้เงื่อนไขกับความรักความสัมพันธ์ Twin Flame มันเป็นเงื่อนไขที่ยาก เพราะมันไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน มันต้องปล่อยวาง ชำระล้าง ให้อภัยเมตตา ไร้เงื่อนไข นี่คือเงื่อนไขของการไร้เงื่อนไข มันจะฟังดูงง ตอนแรกผู้อ่านก็งงไร้เงื่อนไขทำยังไง มันมีอีโก้อัตตาข้อแม้เต็มไปหมด มันมีเงื่อนไขเต็มไปหมด แต่พอเราทำไปเรื่อยๆ เรียนรู้ศึกษาศึกษา และเราเป็น Twin Flame กันจริง ๆ เราจะเข้าใจเอง นะคะ มาเราเจอจริงๆอ่ะ เราจะทำถึงอ่ะ เราจะจึ้งอ่ะ นึกออกไหมแบบพอเราเป็นจริง ๆ เราเจอภารกิจนี้จริง ๆ เราจะเข้าใจเองค่ะ เราจะไม่งงเลยว่าไร้เงื่อนไขคืออะไร นะคะ Twin Flame ของคุณ เป็นอย่างไรคิดแล้วรู้สึกอย่างไร Judgment ค่ะกำลังได้รับผลทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตอนนี้ ปล่อยให้เขารับผลในสิ่งที่เขาทำเอาไว้ทุกภพทุกชาติของเขา ชาตินี้ของเขา หรือ soul plan ที่เขาทำลงมาเล่นเหมือนกับคุณ คุณอย่าไปคิดด้วยอัตตาตัวตนว่าเขามาเป็น twinflame ของเรา เขาจะต้องอวยพรประทานพรเรา เขาจะต้องเข้าอยู่ในเกมของเราไม่ เรารู้ว่าเราเจอคนที่มาเล่นเกมเหมือนกัน มารู้สึกดีต่อการมารักกันจีบกันเป็นคู่กันเป็นอะไรก็ตาม อยู่ที่ stage ของคุณเลเวลที่คุณทำลงมา คุณจะทำให้มันเจ็บปวดแค่ไหน หรือว่าแค่ซาบซึ้งพอดีพอดี หรือจะเป็นที่แบบชุ่มชื่นหัวใจ อยู่ที่เกมของคุณนะคะ แต่คุณจะได้รับผลได้ปลดปล่อยแล้วสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นรับผลไปก่อน สิ่งที่เจอไปแล้วหรือเจออยู่คือการรับผลน้อมรับมันให้ดี แล้วก็ ปล่อยวางตัดจบแล้วสร้างขึ้นใหม่ และจะได้รับผลใหม่ๆนะคะ Judgment มันสมเหตุสมผลอยู่แล้ว เป็นอย่างไรคิดอะไรได้อย่างนั้น ดังนั้นรับผลและสร้างใหม่ เพื่อผลลัพธ์ใหม่ๆ Twin Flame ของคุณ ตอนนี้เขากำลังเยียวยาจิตใจแบบขั้นใหญ่ขั้นสูงสุดเพื่อที่จะเร่งรัดจักรวาลกำลังเร่งรัดเขาเหมือนกันนะ จากที่แบบจิตใจทุกๆดราม่า ยึดมั่นถือมั่นอีโก้อัตตาจัดๆก็เป็นเหมือนเรานั่นแหละตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะสนุกกับการใช้ชีวิตของเขานะตื่นต้องทำอะไรเขาเหลือใครในชีวิตเขามีคุณหรือเปล่าเขาเหลือพ่อเหลือแม่ไหมเอ้ยเขาจะต้องทำงานอย่างไรเขาจะต้องเปลี่ยนความคิดนิสัยเขาอย่างไรเขาจะสนุกสนานกับชีวิตประจำวันเขาได้ไหมคือการออกกำลังกายการกินการใช้ชีวิตการอ่านหนังสือการปฏิบัติธรรมแล้วแต่เลยอะเขาเจอเกมอะไรของเขาอยู่เขากำลังทำ soul plan อะไรของเขาอยู่นะคะเรามีหน้าที่แค่รู้และทำของเรา ไปด้วยกันเนี่ยเหมือนมือที่สองมือจับเป็นหัวใจมิ้นเป็นหัวใจอะมือที่ทำหัวใจแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะดูสิเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันเป็นความรักที่เชื่อมโยงกันผ่านการมองไม่เห็นสายใยพลังงานการคิดถึงกันการโทรจิต twinflame จะโทรจิตได้นะคะเพราะฉะนั้นเรียนรู้สมาธิจักระเชื่อมต่อ inner self เชื่อมต่อ higher self แล้วก็โทรจิตถึงเขา การโทรจิตไม่ใช่ละเมอเพ้อพบนึกเอาออกจากหัวไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นคนละอย่างนะคะการโทรจิตทำผ่านสมาธิของคุณจิตที่เป็นจิตบริสุทธิ์ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นชำระล้างไปค่ะทำจิตใจเราให้เด็กสดใสร่าเริงสนุกกับชีวิตประจำวันเพราะตอนนี้ twinflame ของคุณกำลังอยู่ในจุดนี้พลังงานนี้ state นี้นะคะปล่อยให้เขาเป็นไปค่ะไม่ว่าเขาจะทุกข์หรือสุขแต่เขากำลังเข้มแข็งขึ้นเขากำลังเติบโตขึ้นเขากำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางชีวิตเดี่ยวของเขาได้อย่างดีงามถ้าเขามีชีวิตมีเส้นทางชีวิตคู่กับคุณเขาจะเติบโตพอที่จะเดินขนานกันไปแล้วก็มีเส้นทางบรรจบมาเจอการทำภารกิจคู่กันนะคะ ดังนั้นเช็คตัวเองให้ดีว่าเรามีภารกิจนั้นหรือเปล่า Twin Flame ของคุณตอนนี้กำลังลงทุนธุรกิจกำลังวาดฝันกำลังจะมีเป้าหมายกำลังจะสร้างชีวิตใหม่นะคะกำลังจะปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆปลูกต้นไม้ใหม่ๆอ่ะเหมือนเขากำลังจะสร้างชีวิตของเขานั่นแหละค่ะวางรากฐานโตขึ้นแล้วนะอายุมากขึ้นแล้วนะต้องการมีครอบครัวต้องการมีภรรยามีสามีต้องการจะเก็บเงินเก็บทองรู้จักใช้จ่ายต้องการลงทุนอะไรบ้างชีวิตจะออกแบบอย่างไรดีกินอย่างไรออกกำลังกายตอนไหนกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เขากำลังออกแบบชีวิตของเขานะคะเป็นต้นไม้เป็นการหว่านเมล็ดใหม่รับผลปลูกต้นไม้ใหม่อะค่ะตอนนี้เราทำหรือยังถ้าเรายังไม่ทำอุ้ยเขาแซงเราไปแล้วเราต้องรีบ active มาทำตัวเองแต่ถ้าเราก็ทำอยู่แล้วเขาก็อยู่ใน stage นี้ stage เดียวกับเรายิ้มขอบคุณน้อมรับและไปต่อได้เลยนะคะ Twin Flame ของคุณ เป็นอย่างไรบ้างคิดแล้วรู้สึกอย่างไร ว้าว twinflame ของคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ อยู่ในจุดที่กำลังนั่งชิลๆ grounding เชยคาง รับลม ชีวิตเลือกได้ ชีวิตกำหนดได้ ประสบการณ์ฉันมี ฉันจะต่อสู้อยู่กับปัจจุบันได้เก่ง แต่ถ้า twinflame ของคุณเป็นผู้ชาย จะมีความอ่อนโยนมากขึ้น แต่ความเก่งและความแกร่ง ความเติบโตขึ้น ค่อยๆเติบโต ค่อยเป็น ค่อยไปนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้แหละ ค่อยเป็น ค่อยไป ค่อยๆ หว่านเมล็ด รดต้นไม้ ปลูกต้นไม้ใหม่นะคะ เป็นชีวิตที่กำลังเปลี่ยนความคิดนั่นเอง ความรู้สึกของเขาจะค่อยๆเปลี่ยน การกระทำเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางอัศวินถือเหรียญด้วย แล้วก็เด็กถือถ้วยเป็นพลังงาน ที่เติบโตขึ้นจริงๆนะคะ twinflame ของคุณกำลังเติบโตทางด้านจิตใจ ทางด้านจิตวิญญาณ ความคิด เพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อ เราต้องเสมอกับเขาหรือเธอ หรือนำไปเลยก็ได้ ถ้าคุณเป็น feminine คุณตื่นนำไปเลย masculine จะถูกคุณดึงด้วยพลังงาน ด้วยบุญด้วยศีล แต่ถ้าคุณเป็น masculine คุณรู้แบบนี้ ถ้าเธอตื่นนำคุณไปแล้ว คุณก็ตื่นของคุณชิลๆตามสไตล์ตามเธอไป แต่ถ้าคุณเป็น masculine คุณตื่นนำ feminine คุณอย่าอีโก้อัตตาใส่เธอ คุณจงแบบว่าตื่นแล้วก็ให้กำลังใจเธอ ให้เธอตื่นนำคุณไปเลยนะคะ อ่ะมาดูใบสุดท้ายทำสมาธินึกถึง twinflame ของคุณนะคะ นึกถึงว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดและรู้สึกอย่างไรทั้งเขาหรือเธอ ว้าว ตอนสับไพ่ผู้อ่านก็หลับตา พูดให้ทุกคนคิดตามด้วยประโยคที่บอกว่าให้นึกถึงเขาอย่างไร และผู้อ่านก็นึกไปด้วย สับไพ่ไปด้วย และตั้งจิตขอใบสุดท้ายงามๆ แล้วก็งามจริงๆนะคะ คือหนึ่งไม้เท้าค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่จะลงมือทำ ลงมือทำอะไรได้แล้ว เริ่มต้นใหม่ในการลงมือทำสักที หรือเป็นการลงมือทำในสิ่งที่วาดแผนวาดฝันกำหนดเอาไว้ฝึกฝนมาแล้ว เยียวยาตัวเองกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่กำลังหว่านเมล็ดอยู่กำลังทบทวนประสบการณ์อยู่ แล้วได้เวลาที่จะถูกผลักดันถูกปลุกถูกจุดไฟ เปลวไฟหนึ่งอันนี้เห็นไหมคะหนึ่งเดียวกันสองกายภาพ หรือหนึ่งดวงจิตวิญญาณสองพลังงาน รวมให้เป็นหนึ่ง กายภาพจะแยกกันไม่เป็นไรจิตวิญญาณรวมกันหรือยัง reunion จิตหรือยัง รวมหลอมรวมกับตัวเอง inner self higher self แล้วเริ่ม action ได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอไม่ต้องกลัว นะคะ ฟังคลิปไปด้วย เช็คพลังงานกันไปด้วย และ action ลงมือทำกันไปด้วย สื่อสารกันไปด้วย เชื่อมต่อกันไปด้วย โชรจิตกันไปด้วย อย่าลืมอยู่กับตัวเอง สูดลมหายใจหลับตาอยู่กับภายในให้มากๆ ชีวิตภายนอกใช้ตามระบบภายใน แล้วชีวิตจะเป็นสุขราบรื่น สบายสบาย ดึงดูดได้ เส้นทางจะแบบ จะสามารถรู้ได้อะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไร จากเหตุการณ์ของเรา นะคะเพราะ soul plan มี soul plan เดียวกันมาด้วย และต่างคนต่างมีเกม soul plan ของตัวเองมาเล่นด้วย มาใช้กรรมตัวเองด้วยแบ่งจิตกันมา แบ่งกันลงมาใช้กรรม ไม่งั้นภพชาติเดียวลงมาคนเดียว เหนื่อยมันไม่เสร็จไม่จบนะคะ twinflame อาจจะคล้ายๆ twin soul twin flow twin soul คือเป็นจิตวิญญาณที่สลับชาติกันลงมาเกิด ลงมาแก้ไขลงมาเล่นเกม นะคะแต่ twinflame ไม่ได้มาทุกชาตินะคะไม่ได้มาเป็นคู่กันทุกชาติ แต่มันจะต้อง เป็นการทำ soul plan ลงมาว่าชาตินี้ต้องลงมาเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดในการลงมาเป็นคู่ อย่าหลงในกิเลสราคะ แต่ตรงใช้กิเลสในเชิงบวก เชิงสร้างสรรค์หรือไม่มีเลยก็ได้ นะคะ แล้วทำภารกิจด้วยความรักความสุขสักทีเริ่มต้นใหม่ด้วยการลงมือทำนะคะ โอเคก็ถ้าใครอยากจะเช็คพลังงานดูส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาได้ที่ไลน์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุย Super Thanks สมัครสมาชิก หรือโอนค่าขนมรวมไปถึงคนที่ทักเข้ามาเลือกโปรแกรมฮิลกันด้วยขอบคุณการสนับสนุนนี้มาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ